สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Residenevil 4 นะครับ <laughs> เล่นเสียงนิดนึงนะ โอเคครับตอนนี้ผม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Residenevil 4 ตามท่านผู้ชมที่ต้องการดูเกมนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคเจอส่วนไรเฟิลแม่งเราไม่ได้ใช้แล้ว เมื่อต้องการใช้ไม่เสือกไม่มี มีแต่กระสุนที่เราไม่ต้องการใช้อุ้ยตกใจ ไอ้แมกล่ากัดคอ เอา แล้วของมันวะ เจอแมกนัม อร่อยทีเนี่ย ไอเตรียมรสแมกนัมอร่อยไหมครับ ดับไหม แย่ได้5,000ช็อปยังไม่เจอเลย นี่อะไรเนี่ย น่ากินดีนะ อร่อย โอเคขึ้นมาแล้ว ตอนนี้กำลังจะเข้าไปในห้องมิติที่เราไม่เคยไปมาก่อน พูทเวอร์เลยเรา หลังประตูที่เราไม่เคยเข้าไปต่างหาก ไม่ใช่ห้องมิติอะไรทั้งนั้นนะครับ ใครบ้าอย่าบ้าตามผมแล้วกันนะครับ เฟจโจ้มียาด้วยตรงนี้ โอเค มีกล่อง เฮ้ย สีแดงไม่ชอบ 3 สีเลย โอ้หลอดเลือดใกล้สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้ เฮ้ย สวัสดีพวก อ๋อ ไม่ทำอะไรเหรอ เอ้ย แก๊ส แก๊ส บึ้ม ไทยนึง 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 บึ้ม ทำหลักเว้ย บึม มาอีกแล้วโว้ว บอกตรงๆว่าฝาแฝดมันเยอะมาก ยอมเลย ผมนี่บ๊ายบายเลยครับผม เรือใส่สะโพกใส่สะโพก เรียบร้อยแล้วก็ลงไป เดินข้างบนแป๊บแป้งเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งไหน นี่ไง โอ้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  เนื้อไปว่าเตะไม่ได้ เฮ้ย ไปเย็นนี่พวก โอ้ย ตาย เอาถั่วงอกถั่วงอกถั่วงอก ถั่วงอกถั่วงอกปรสิตเหรอ อยากจะช็อปจังเลยตอนเนี้ย อุ้ยตกใจ คุณรู้บอกตกใจเงี้ยตกใจเลยดีกว่า อะไรอ่ะ เอากรรม เจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวงานมาเร็วเข้า กลัว แม่เอาไงวะ อันนี้ไงเจอละอันนึง บึ้มบึ้มไม่ใช่ไอ้นี่ บึ้ม เดี๋ยวขอเน้นๆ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  Headshot ต้องดิ แม่งอาจจะหลับยากเลยนะ เย่ กระสุนปืนแม่งจะหมดว่ะ ทำไงดีวะ มีแต่ไอเนี่ยเยอะ มันยิงมา กูยิงกลับ เต็ม เย่ อ้าว มาหาเราเฉย ติช 101ครับ มีล็อกวะ ทำไงวะ เฮ้อ Headshot Headshot เต็มหน้าเลยเว้ย อร่อยไหมล่ะ ยำระเบิด นี่อะไร 3ตู้เปิดตู้เดียว แม่งขี้งก มาสิฟ้า เราไม่ยอมแพ้ตรงนี้หรอกนะ เรายังสู้ไหว ไหนนี่มาเร็วเข้า เรายอมแพ้หรอก ตรงนี้นี่ เย่ โอเค นี่อะไรเนี่ย อ้าว โดตังครับ 5,000 ไรเฟิลมาทำไม จะหลบไม่ทันนะ ขอขึ้นแป๊บ โอเค นี่คงจะเป็นทางลัด ต้องหาไอ้ ที่กดปุ่มสวิตช์นั่นไง โอเคครับ ต้องหาอีกปุ่มหนึ่ง ปุ่มปัจจุบัน ที่เราเดินไปครั้งล่าสุด ถ้าไม่ผิดคอร์น่าจะเป็นตรงนี้ นั่นไงว่าแล้ว สรุปก็คือไอประตูนั้นอะแม่งอยู่ตรงไหน ตกใจนึกว่าใครปีนแม่งหลอดไฟ เนี่ยวะ ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เห็นแล้วมันไส้ นี่ไม่ใช่วะนี่ปะ เออนี่ไง เจอง่ายเหมือนกันนี่ เจอง่ายเหมือนกันนะครับ <laughs> เปิดได้ก็ไม่บอกต้องแอบ โอ้โหสองตัว เอาไปหนึ่งดอก เดี๋ยว เดี๋ยว ไปหนึ่งเพื่อนใจเย็น บึ้ม โล่ยังแตกนับภาษาอะไรกับซอมบี้ มาถึงไหนละ โอเคเข้าประตูใหญ่ น่าจะใกล้จบแล้วล่ะครับเพราะว่าผ่านบอสมา2ตัวแล้วบอสตัวสุดท้ายนี่ไม่น่าจะยาก อยู่ใกล้ๆนี่แหละผมว่า โอเคครับจะได้อยู่ในที่ที่เอสรีโดนจับตัวมาครับซึ่งก็เป็น ที่ที่มี พัฒนาการสูงสุดเลยนะครับ
You'll soon harbor an awesome power.
แต่ไม่รู้ว่าที่นี่มี อุปสรรคอะไรให้เรา
Yet it seems you would rather choose death.
ฟันฝ่าหรือเปล่า ในที่จะเอาผู้หญิงนี้ออกไป จากฉันเหรอมัน
I'm taking Ashley back, whether you like it or not.
ไม่มีทางหรอก เข้าใจไปด้วย
Ah, the audacity of youth.
จริงเหรอ ว้าว ตัดสินกัน ไอ้กระสุนจากโอ้ย ตัวสูงจากของมันหนักหน่วงมากเลย บ้าคนเรื่องแล้วครับ เอื้อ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 โอ้ ลูซี่ลูซี่เพื่อนเรามาช่วยแล้วเอ้ยไม่ใช่เอด้าเอด้าครับเอด้ามาช่วย เยี่ยม โยกโยก
Leon, now!
เอาจัดการเลย ร่างกายฉันมันรักษาตัวเองได้ในทันทีนะด้วยซะแล้ว โอ้ยเจ๋งว่ะ จะอ้วก
Move!
Let's go!
เอาไปดอกนึง ตายไหม ตายไหม โอเคครับ โอเค ตอนนี้ก็ เอด้า เอ้ย ไม่ใช่ ตอนนี้เอสลี่ได้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องพาเธอไปที่ที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ โอเค จะช็อปพอดีแม่ง โอเค ขอบใจมาก
Welcome.
ขอบใจคนสร้างเกมมากนะครับ โอเคเราต้องการช็อปพอดีเลยตอนนี้
Got a selection of what are you selling?
ของขายมากเยอะเลย
Ah,
ตั้งเป็นแสนแม่ง140,000โคตรเยอะ
thank you.
มีขายให้หมดครับ ไม่ใช้
Is that all? <laughs> What are you buying?
ไม่ได้ซื้อบ้างเนี่ย ของใหม่ ของใหม่ ของใหม่
What are you buying?
มีแต่อัปเกรด อัพไปนี่นี่คืออะไรวะ
Is that all, stranger?
80,000 โอ้โหแทบจนไปหนึ่ง
<laughs>
โล60,000ครับ โอเค
Thank you.
อัพไปนี่ โอ้โหคนละ30 แม่งโคตรแรง อัพ killer แล้วกัน
<laughs> Thank you.
จะ 7,000 จากแสนละ 7,000 เยี่ยม จนเลย
Come back anytime.
แต่แม่งปืนพกแม่งเทพละปืนพกอะโคตรเทพอะ ผมว่าแม่นแม่นขึ้นนะ สับปืนผมไม่รู้ อ่านดูก่อนนะครับ อ๋อ มันจะมีเครื่องเครื่องหนึ่งครับ ที่เราต้องไปเอาไอ้ตัวที่อยู่ใน ตัวเราออกนะครับ มีเครื่องเครื่องหนึ่งครับที่คอยที่จะช่วยเราได้ครับ เราต้องตามหาเครื่องเครื่องนั้นนะครับ ต้องผมก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน มันจะมีเครื่องที่คอยผ่าตัดหรือทำลายระบบภายในร่างกายที่เล็งเป้าหมายไปแล้ว น่าจะใช่นะครับ เห็นจากกระดาษเมื่อกี้มีรูปร่างคนแล้วก็มีเครื่อง หมดแล้ว พกแรงขึ้นหรือเปล่านะ เอ้ตามเพื่อนนายไป
Pervert.
หมอบลง เย่ จะแบบเงียบๆเพราะว่าพกมันแรงขึ้นนะ ขอดูทางนี้ก่อน หรือว่าทางนี้วะ น่าจะใช่นะ ตามมาเลยเอสลี่นายปลอดภัยแล้ว อ๋อ นี่อะไร ตอนนี้เจ้าหมอนั่นไปไหนแล้วล่ะ ไม่ใช่ทางนี้นะครับ น่าจะไม่ใช่นะ ต้องอีกทางหนึ่ง มีสองทางเมื่อกี้ผมเห็น โอเค รีบวิ่งกันไปเลยแล้วกัน ไป โอเคครับ นี่คือห้องที่เราต้องการ มา
This hunk of junk? I don't know about this, Leon.
There's only one way to find out.
เธอเริ่มก่อนเลย
You operate.
เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ อ๋อ เริ่มพร้อมกันเหรอ
You sure you want to do this?
อ๋อไม่ใช่ แม่งผู้ชายเริ่มก่อนอะไรวะ
Yeah.
All right.
ผ่าตัดหรืออะไรวะ เนี่ย
Here goes nothing.
นั่นไงจริงด้วย นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำลายตัวอยู่ข้างในร่างกายของเรานะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ตัวอยู่ในร่างกายเราเริ่มถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับ
How are you feeling?
ตอนนี้เลออนเคน เนดีของเราก็ปลอดภัยแล้ว
Like a million bucks.
I thought you were gonna die.
ต่อไปก็ตาเธอคนนี้ครับ ที่ต้องมาทำบ้าง
All right. Guess I'm up.
โดนบ้างละ แสบ
You okay?
เธอโอ เคนะ
I don't know about you,
ไปเลือกไปกันเถอะ ที่นี่ไม่ ปลอดภัยสำหรับพวกเรา
but I think it's time we go home.
เราได้ออกจากที่นี่ เย่ก็จบลงพอดีนะครับ สำหรับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมเกมนี้ของผมนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกัน part หน้าต่อ ติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ บาย